สวัสดีค่ะสวัสดีครับผม NJ Studio Official วันนี้ก็มา vlog ซีซั่นหกตอนที่สิบเอ็ดแล้วครับทุกคน ซีซั่นหกตอนที่สิบเอ็ด vlog ซีซั่นหกตอนที่สิบเอ็ดครับทุกคนโอเค วันนี้จะมาทำอะไรครับทุกคน อะไร อะไรตั้งชายเนี่ย ตอนนี้ สิบโมงแล้วครับทุกคน ฝนตกหนักเลยครับทุกคนน่ะโอ้โห หนักเลย ดูสิดูข้างนอกสิครับทุกคน นี่ไงเห็นป่ะเนี่ย ฝนตกครับทุกคน นี่ไง นี่ไง ดูสิทุกคน โอเค ฝนตกหนักมากครับทุกคน เนี่ยไปไหนไม่ได้เลยครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนบ่ายโมงครับทุกคน อือ เจอกันตอนบ่ายโมงครับ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วครับทุกคน สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วครับทุกคนน่ะ ฝนยังไม่หยุดตกครับทุกคนนี่ครับทุกคนดูดิ เนี่ยเนี่ยไงฝนตก ฝนตกครับทุกคน เนี่ย เวลาอย่างเงี้ยต้องอย่างนี้เลยครับทุกคน คอมพิวเตอร์ก็แม่งเป็นอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย แล้วเจอกันตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วครับทุกคนโอ้โหแม่งเป็นอย่างนี้ครับทุกคนโอ้โหดูดิดูดิ เนี่ย โอเคเดี๋ยวเจอกันตอนเที่ยงครับ ทุกคนนี่เวลาบ่ายโมงแล้วครับทุกคน และนี่นี่ไงทุกคนบ่ายโมงแล้วครับนี่กินแตงโมดีกว่าครับ <laughs> บ้าเราไม่ใช่เตนะทุกคน ฝนตกทั้งวันเลยครับทุกคน เนี่ย ดูสิทุกคนนี่ไง นี่ไงดูสิ ดูจักรยานของเราสิ ว่าอยู่เปล่าคันนี้ อยู่ทั้งสองคัน เห็นไหมทุกคน เนี่ยไง นี่ไงเนี่ยกระบองเพชรอยู่ครับทุกคนเนี่ย นี่ไง ดูดิเนี่ย นี่หมวกกันน็อกนี่ นี่ไง เนี่ยที่นี่ นี่ครับทุกคน เนี่ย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 แถวนี้ แถวนี้ ตรงอำเภอบางสะพานประจวบคีรีขันธ์ครับทุกคนอำเภอบางสะพานครับทุกคน เนี่ย เนี่ยไงเห็นไหม ในข้างในอ่ะ ข้างในเนี่ยไง เนี่ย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 ทุกคน นี่ไงตรงนี้ นี่ครับทุกคนนี่ นี่ไงดูสินี่ไง นี่ไงนี่ไงทุกคน โห นี่ไง ดูดินี่ ดูแมวมันนอนสบายเลยครับทุกคนนี่ไง นอนสบายเลย ทั้งสองตัวนอนสบายเลย โอ้โหนอนสบายเลยอ่ะ นอนสบายเลย <laughs> นี่อันใหม่เลยอ่ะอันนี้ นี่ไง ขาตั้งกล้องของเราอ่ะเนี่ย นี่ไงของผม นี่ไง นี่ไงทุกคนเนี่ย โอ้โหข้างในนี้มันคือ คืออะไรครับทุกคน นี่ไง โอ้โหเนี่ยสองนาทีแล้วครับทุกคน โอเค bye bye โอเคเดี๋ยวเจอ โอเค วันนี้ ก็มันเป็นอย่างนี้ครับทุกคนเนี่ย นี่ไงเห็นไหม อย่าไปดูมันครับทุกคนเนี่ย นี่ไง เห็นไหมเราเป็นผู้ชายนะทุกคนเนี่ยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเจอกัน โอเคบ่ายสองครึ่งแล้วครับทุกคนโอ้โห แต่ระยะเวลาเป็นอย่างนี้ครับทุกคนเนี่ย กด pop it เล่นน่ะทุกคนเนี่ย เห็นไหมทุกคนเนี่ย เนี่ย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  เห็นไหมอ่ะเห็นไหมอ่ะ ตอนนี้แม่งเป็นอย่างนี้ครับทุกคนเนี่ย แม่งเป็นอย่างนี้ ดูความเหี้ยของมึงอ่ะเนี่ยเห็นไหม ไอ้เหี้ยนี่ เห็นไหมใครมาตำหนิเราอ่ะพวกเหี้ยเนี่ยไอสัตว์นี่ เห็นไหมอ่ะ ช่วงเช้ามาครับทุกคนเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ตอนเช้ามาครับทุกคน แม่งเป็นอย่างเงี้ยฝนตกทั้งวันครับทุกคนเนี่ยฝนตกฝนตกทั้งวันเลยอ่ะ ช่วงนี้มันอันตรายมากครับทุกคนเนี่ยอันตรายมาก ช่วงนี้สถานการณ์อย่างนี้ โควิดอย่างเงี้ยหมื่นคนแล้วครับทุกคนเนี่ย ลดไป เก้าพัน เมื่อ โอ้โห แม่ง โควิดอย่างเงี้ย น่ากลัวแน่นอน เพราะสถานการณ์อย่างนี้น่ากลัว อือหือ นี่ครับทุกคน เบอร์เกอร์ครับทุกคน นี่ไง นี่ไงทุกคน อยู่ข้างหลังเนี่ย ทุกคน ก็อย่างนี้ครับทุกคน เนี่ย เวลานี้ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วครับทุกคน ตอนนี้ฝนก็ไม่หยุดตกครับทุกคน ฝนตกทั้งวันครับ วันนี้พายุ พายุไลออนคิง แล้วนั่นไลออนอะไรไม่รู้
ไลออนร็อค
ไลออนล็อก พายุไลออนล็อก ทุกคน เนี่ย อย่างนี้เลยครับ เนี่ย นี่ไง เนี่ย หลังบ้านเลยครับทุกคน เนี่ย part หน้าครับทุกคน part หน้าทำอะไรต่อครับทุกคนเนี่ย ยังไม่รู้ครับทุกคน โอเค แล้วคือกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย